สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบล Bell MyFatDiary กันอีกแล้วนะคะ กับ Skincare Journey Part 2 นะคะ part นี้เนี่ยเบลก็จะมาพูดถึงเรื่อง Skincare ที่เบลใช้นะคะ ที่ทำให้แบบว่าช่วยทำให้สิวหาย แล้วก็หน้าเลิกติดสารนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเบลใช้ยาสิว แล้วก็ใช้ Skincare แรงๆมาตลอด คือตอนนี้เนี่ยเบลจะมาบอกถึงเคล็ดลับของเบลในการที่มีหน้าที่ดีขึ้นนะคะ โดยการใช้ Skincare ที่ไม่มีสารเคมีอันตรายค่ะ จริงๆนะคะเบลจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราแบบว่าค่อนข้างอัปเดต กับ Skincare สายคลีนสายเขียวแบบนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มมีแบรนด์ไทยออกมาทำผลิตภัณฑ์แนวนี้เยอะขึ้น แล้วก็สินค้าจากเมืองนอกก็นำเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แบรนด์ดังๆทั่วโลกอ่ะก็เริ่มคำนึงถึงว่าแบบ มันมี target ของคนกลุ่มนี้กลุ่มแพ้ง่ายจริงๆ ที่ไม่อยากใช้พวกแอลกอฮอล์พาราเบนซิลิโคนหรือว่าพวกน้ำหอมในผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะ เดี๋ยวเบลจะพูดถึงแบรนด์ของเมืองไทยก่อนนะคะ ที่เบลใช้มาแล้วแบบว่าค่อนข้างที่จะชอบนะคะ แบรนด์แรกจะเป็นแบรนด์ Skin Pro นะคะ Skin Pro Derma อันเนี้ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าพูดเลยว่าจะไม่มีสารเคมีอันตรายต่างๆ ที่ทำให้เกิดการแพ้นะคะ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Kindness นะคะ Kindness ตอนนี้จริงๆมีใช้เป็นกันแดดของเขาอยู่ด้วย Kindness ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบว่าเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าไม่มี hash chemical free alcohol free อะไรต่างๆ คือเป็นยี่ห้อที่เบลเลือกแล้วว่าแบบเบลไม่แพ้นะคะ ซึ่งเวลาแนะนำต่อเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้แล้วก็ชอบเหมือนกัน ต่อมาอีกแบรนด์หนึ่งที่เบลชอบนะคะ ก็คือ Mizumi Mizumi เนี่ยคือค่อนข้าง formula เขาค่อนข้างดีเลย แล้วก็ราคาน่ารักด้วย แล้วชอบมีโปรโมชั่น แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Lharmour นะคะ ไม่รู้ pronounce ถูกหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้จะเป็นแนวแบบธรรมชาติ 100% ที่เบลชอบของเขาเลยคือจะเป็น oil นะคะ อันนี้จะเป็น oil จากธรรมชาติ แล้วก็ มียี่ห้อ มี Nahathai ด้วย แล้วก็มี Fundamental Skin นะคะ มียี่ห้อนี้ อันนี้เบลก็ชอบนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย Tarel อันนี้ก็ดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน Fyne เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่โอเคเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแบรนด์ต่างชาติที่เบลชอบนะคะ ก็คือจะแบรนด์แรกจะเป็นอันนี้เป็นของ อเมริกานะคะ มีขายที่อเมริกากับเกาหลี ก็คือ Krave Beauty นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น Drunk Elephant อันนี้มีขายที่ Sephora แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Supergoop ก็คือชอบเหมือนกัน ทีนี้เบลจะมาบอกว่าเบลใช้อะไรในช่วงไหนบ้างนะ จริงๆในตอนแรกที่เป็นสิวอะ สิ่งที่เบลกังวลก็คือรอยสิวแล้วก็สิวที่เกิดใหม่ แต่พอใช้ Skincare พวกนี้ไปอะเบลไม่มีสิวที่เกิดปะทุขึ้นมาใหม่เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรักษาสิวเก่าแล้วก็รักษา รอยดำนะคะ เรื่องของรอยดำเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้เลย ตัวนี้คือแบบ เบลแบบชอบมากๆ คือจริงๆสามารถพูดได้เลยว่าเป็นตัวทำให้พื้นผิว texture หน้าเบลอะแล้วก็รูขุมขนอะ มันแบบว่าสะอาดขึ้น แล้วก็รอยดำ รอยแดงจางลง แล้วก็สิวที่ผุดอยู่ตรงสิวที่มันคลอกอยู่ตรงใต้ผิวหนังอะมันออกมาง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้เลย Krave Beauty นะคะ Kelleluya ตัวนี้จะเป็น AHA นะคะ คือจะเป็นกรดอ่อนๆ ตัวนี้จริงๆ คือเบลใช้ทุกวันเลยตอนช่วงที่เป็นสิวหนักๆนะคะ แต่ว่า ก่อนเริ่มแรกที่ใช้แนะนำให้ใช้ 2 วันครั้งหรือว่าวันเว้นวันก่อน เพราะว่ามันจะทาแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบยุบยิบยุบยิบนะ ตัวนี้คือจะหาซื้อยากนิดนึง ตอนแรกที่เบลใช้อะคือเบลสั่งใน Shopee นะคะ พวกร้าน Pre-order อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเจ้าของแบรนด์อะเขาเป็น ยูทูบเบอร์พวก Skincare เป็นคน Korean American นะคะ ก็เลย แบรนด์เขาจะมีขายที่อเมริกากับเกาหลี ส่วนล็อตเนี้ยเบลฝากเพื่อนหิ้วมานะคะ จากอเมริการาคาดีมาก ตอนนี้ก็หยดมานิดนึงนะคะ ก็เช็ดไปเลย คือหลีกเลี่ยงดวงใต้ตาแล้วก็ร่องจมูกนะคะ ตัวเนี้ยเช็ดไปแล้วมันจะแบบมีความรู้สึกว่ามันยุบยิบยุบยิบยุบยิบนิดนึง แต่มันช่วยเรื่องสิวอุดตันแล้วก็รอยสิวอย่างเงี้ยดีมาก นี่นะคะ เช็ดไป ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วแบบเฮ้ยมีความ ยุบยิบยุบยิบหน้านิดนึง ซึ่งบางคนก็จะทนได้ บางคนก็จะทนไม่ได้ของเบล ช่วงแรกๆนี่คือลอง2ครั้ง 2 วันครั้งก็คือหน้าก็เริ่มชินกับสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บพอเช็ดแล้วก็เอามาเช็ดคอด้วย เช็ดตรงนี้ด้วยที่แบบเป็นผดๆผื่นๆ แล้วก็พวกเนี้ย AHA มันจะมีการแบบว่าผลัดเซลล์เอามาเช็ด ข้อศอกแล้วก็เช็ดเข่าคือเอาไปเลยนะคะ ทีเดียว ให้มันแบบ คุ้มที่สุดในสำลีแผ่นเดียว จริงแล้วเบลเป็นคนลง Skincare น้อยมาก แล้วก็เบลเชื่อว่าการที่เราลงเยอะเกินไปอะบางทีมัน Skincare มันไปแย่งกันทำงานเองนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ รู้สึกว่าค่อยๆลงไม่เยอะมาก แต่ว่าลงให้มันแบบมีประสิทธิภาพ อันเนี้ยเบลมองว่าสำคัญกว่านะคะ ซึ่งในตอนนั้นที่เบลเป็นสิวหนักๆอะเบลก็จะลงตัว Krave Beauty เสร็จปุ๊บเบลก็จะลงตัวนี้ Great Barrier Relief นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็น Moisturizer ที่เบลรักที่สุดคือเป็น the best ของเบลเลย คือตอนแรกอะตอนที่เบลเป็นสิวอะหน้าเบลมันมากๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราจะใช้ oil ได้หรือเปล่า ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีส่วนผสมของพวก oil ต่างๆนะคะ แต่เป็น oil ที่ไม่อุดตันนะ คือแบรนด์ Krave Beauty อะเขาจะดังเรื่องแบบ ไม่ทำร้ายเกราะป้องกันผิวนะคะ แล้วตัวเนี้ยมันก็ช่วยเสริมสร้างพวกเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง เบลก็เลยตอนแรกจริงๆอะลองใช้2ตัวนี้พร้อมกันแล้วแบบ result มันออกมาดีมากนะคะ ก็เลยทำให้หลงรัก Skincare แนวนี้ไปเลย นี่นะคะตัวนี้ ใช้นิดเดียวนะคะ นี่ คือจริงๆ eye cream เบลยังไม่มีใช้เลยนะคะ เพราะว่าเบลก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละทาไป นี่ คือของพวกนี้มันจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ตอนช่วงที่เบลเป็นสิวอะ เบลแล้วพอเบลกลับมาเริ่มใช้ Skincare แนวเนี้ย มันก็จะมีสิวใหม่ขึ้นมา หรือว่าสิวเก่าที่ต้องการที่จะกดออกไป เบลก็จะมีเข้าคลินิกไปให้นางพยาบาลเขากดสิวออกนะคะ เพราะว่าการที่เรากดสิวเองเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เป็นรอยสิวได้ เพราะว่าเรากดออกไม่หมดนี่ จริงๆก็จะลงประมาณนี้เลย ในช่วงที่เป็นสิวหนักๆ เพราะเบลเชื่อว่าสมัยก่อนหน้านี้เราลงทีเวลาไปหาหมอสิวอะเราลง skin คือยาที่หมอให้มาคือแบบอาจจะต้องมีแบบ5ลำดับ ทานู่นทานี่ประคบเข้าไป คือมันทำให้หน้าเราแบบบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อหน้าเรา เพราะว่าสิ่งที่เราได้รับมันเยอะเกินไปนะคะ แล้วเบลก็จะพูดถึงตอนที่ช่วงที่ว่าถ้าเบลมีสิวอะเบลแต้มสิวด้วยอะไร เบลก็จะแต้มสิวด้วยตัวนี้เลยนะคะ Nahathai Nahathai ตัวนี้ก็มันจะเป็นวิตามินซีทำมาจากกาแฟนะคะ นี่แต่คือตัว Nahathai เบลไม่สามารถทาทั้งหน้าได้ เพราะว่ามันทำให้หน้าเบลแห้งเกินไปนะคะ ต่อให้จะพยายามทาหลายรอบก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราเอามาแค่แต้มสิวดีกว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ยมีสิวอยู่นิดนึงก็อะแต้มไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากจะแต้มก่อนนอนนะ มันก็จะทำให้สิวแบบผลัดออกมา ผลัดตัวออกมาง่ายขึ้น แล้วก็กดออกง่ายขึ้น หรือบางทีก็หลุดออกไปเอง ตัว Nahathai ก็ช่วยเรื่องสิวได้ดีมากค่ะ แล้วพอพูดถึงตัว Krave Beauty มันแอบซื้อยาก แล้วก็ที่เมืองไทยค่อนข้างโกงราคานะคะ จริงๆ ถ้าซื้อจากอเมริการาคามันไม่ได้แพงมาก แต่ว่าใน Shopee ในร้าน Pre-order เขาบวกราคาค่อนข้างสูง บางทีแบบคูณไปเท่านึงเลยอะไรเงี้ย เบลก็จะแนะนำเป็นตัว Moisturizer ที่เบลเคยใช้แล้วชอบนะคะ จะมีของ Kindness จะเป็นตัวเนื้อเจลสีส้มๆ เดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ Mizumi ตัวนี้ ตัวนี้คือแบบเวลาซื้อตอนโปรเขาลดถูกๆอะลดครึ่งหนึ่งอะคือคุ้มมาก เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ คือทาไปแล้วแบบบำรุงดีมากนะคะ นี่ ค่ะแล้วก็มันจะเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง แล้วก็แพ้ง่าย เพราะว่า Mizumi เขาก็จะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีอันตรายนะคะ นี่ ในวันง่ายๆของเบลนะคะ ที่แบบว่าแค่อยู่บ้านหรือว่าออกกำลังกายหรือแค่ไปกินข้าวแถวบ้านนะ ก็จะไม่ได้แต่งหน้า คือจะทาแค่ครีมกันแดดแล้วก็จบนะคะ ครีมกันแดดที่ชอบก็จะมีของ3ตัวนี้ที่แบบว่าใช้อยู่นะคะ นี่อันแรกคือ Mizumi ตัวนี้ ก็จะแบบว่าเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกวัน Kindness ตัวนี้ก็ดีนะคะ อันนี้เป็น 50 บวก PA บวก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  4 ตัวเลย แล้วถ้าสมมติวันไหนที่รู้สึกว่าแบบโอเคเราเริ่มมีรอยแดงมีรอยสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องการการปกปิดก็จะใช้เป็นเหมือนเป็นอารมณ์ว่า tinted sunscreen นะคะ tinted sunscreen ตัวนี้จะมีสีอ่อนๆ อันนี้ของ Fundamental ก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่าใช้แล้วจะมีความหน้ามันเล็กน้อย ต้องตบแป้งฝุ่นทับนิดนึงนะคะ ส่วนวันนี้เบลจะเลือกใช้ของ Kindness นะคะ ส่วนมากจะชอบ จริงๆจะชอบใช้ sunscreen ที่เป็นสีขาวมากกว่า เพราะว่าช่วงนี้เราต้องใส่หน้ากากเนาะ บางทีมันก็เลอะ ไม่อยากให้มันเลอะหน้ากากเวลาที่เราหน้าสด นี่คือใกล้หมดแล้วชอบมาก จริงๆก็พยายามหาแบรนด์ใหม่ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีบางแบรนด์ที่เป็นคอนเซปต์นี้แล้วเบลใช้แล้วไม่เข้าหน้า แล้วก็มีแบรนด์ที่ใช้แล้วถูกกันนะคะ นี่ กันแดดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือพร้อมออกไปออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวแถวบ้าน คือโอเคเลย นี่นะคะ ก็หลักๆจริงๆง่ายๆเลยก็คือจะใช้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เบลมาพูดเรื่องการล้างหน้าการแต่งหน้าอีกทีนึง เพราะจริงๆอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนทั้งหมดเลย คืออยากจะบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคน คือมีคนแบบว่า direct message มาใน Instagram แล้วก็มีคนคอมเมนต์ไว้ด้านใต้สอบถามเบลอะไรเงี้ย เบลก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ การรักษาสิวเนี่ยให้มันหายขาดอะ มันใช้เวลา มันต้องใช้การสังเกตตัวเองมากๆ แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างที่เบลบอกไปในคลิปแรกเลยนะคะ Skincare เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ผิวหน้าเราอะหายเร็วมากขึ้น และสิ่งที่เบลอยากให้เพื่อนๆสังเกตก็คือ บางคนอาจจะถูกกับพวกแบบ feel แบบว่าเจลครีมมากกว่าแบบ oil นะคะ นี่แบบ oil เบลก็มีใช้ คือจริงๆหน้าเบลใช้ได้ทั้ง oil แล้วก็ทั้งเจลเลย แล้วแต่จะชอบนะคะ คือจริงๆไม่อยากจะแบบขีดเส้นว่าแบบอันนี้ใช้ดี อันนี้ใช้ไม่ดี คืออยากให้ไปลอง คืออย่างเบลอะบางอันที่คนบอกว่าดี แล้วไปลองก็ไม่ชอบนะคะ ส่วนบางคนที่คนอื่นไม่ชอบแล้วเบลไปลองเบลก็ชอบก็มี เพราะฉะนั้นแบรนด์ที่เบลพูดไปในคลิปเนี้ย จริงๆค่อนข้างที่จะแบบ เลือกสรรมาให้แล้ว ว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่เบลจะซื้อ product อะไรอะ เบลแบบพยายาม ดู information ต่างๆของเขาว่าแบบ มีส่วนผสมที่เราแพ้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าบางคนที่เริ่มใช้ Skincare แนวเนี้ย อาจจะมีการว่าไม่เห็นผลบ้างในอาทิตย์แรก 2 อาทิตย์แรก แต่ให้ลองใช้ไปอย่างเบลจะให้ระยะเวลาตัวเองประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ดูว่าเราใช้แล้วเหมาะกันไหม แต่ส่วนมากเวลาเบลแพ้มันจะค่อนข้างเห็นผลไวเลยค่ะ เช่นแบบอาทิตย์หนึ่งจะเห็นแล้วว่า เอ้ย แพ้นะ แล้วก็จริงๆเวลาจะลอง product ใหม่ เบลอยากให้เพื่อนๆลองทีละอย่างนะคะ ก็คือลองไปทีละอย่างใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์ เพื่อดูว่าเราแพ้ Skincare นั้นๆไหม คือใช้เวลากับมันหน่อยจะได้รู้ว่าโอเค แพ้หรือไม่แพ้นะคะ คืออยากให้ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆลอง แบบ discover ดูนะคะว่าแบบว่าเราเหมาะกับ Skincare แบบไหน แล้วก็คลิปต่อไปนะคะเบลจะมาแชร์เมคอัพสายคลีนนะคะ แล้วก็วิธีการที่เบล เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือจะมาแนะนำจริงๆส่วนผสม ที่แบบอยู่ใน เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ ในแบบพวก cosmetic อะมันมีสารกันบูด มันมีซิลิโคน มันมีพาราเบน อะไรที่เบลแพ้เยอะมาก ก็เลยปรับยกเซตนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ต่อในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าจะ DM มาใน IG myfatdiary ได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ดีใจที่แบบว่าสามารถเป็น inspiration แล้วก็สามารถให้คำแนะนำกับคนที่เป็นสิวได้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ